สวัสดีพี่น้อง สี่ห้าโมงแลงแล้ว แม่น้อยอัน <laughs> ทำความสะอาดบ้านซื้อน้ำยามาแล้ว ขัด ขัดครัวก็ขัดห้องน้ำตรงประตู เมือดแหง กินข้าวฮอดบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง กินข้าวแล้วหงายพังวาง ตื่นขึ้นมาอยากกินผลไม้บัดนี้ เมื่อเทือนว่ามีผลไม้ ก็เลยว่า เดี๋ยวข่อยสิปั่นจักรยาน ไปซื้อผลไม้เด้อแบตข่อยก็มีแล้วข่อยชาร์จไว้แล้วข่อยเอาลงไปไว้แล้ว แล้วข่อยสิไปเอาพัสดุนำพอดีพัสดุข่อยสั่งของมาใส่ในบ้านมันมาแล้ว ข่อยไปนำคือกันเพิ่นว่า <laughs> เจ้าสิไปหยังบ่แม่นมือซื้อกับเขาเจ้า ไปไปข่อยสิไปนำอยู่ซั่น เออไปก็ไปวะ แม่น้อยสิเอาอันนี้ใส่ในรถไว้นะคะโทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านกับโทรศัพท์อันไร้สายเบิ่งแหน่ติดอันนี้ถูสบู่ ถูสบู่อยู่ในมันบ่หลุดเดี๋ยว ติดกอเอี้ยกลับมาก็ได้ติดอีกค่ะเพราะว่าติดอยู่หม่องเก่าๆมันบ่เซาง่ายดอกมือข่อยนะตราบใดข่อยบ่เซาเฮ็ดเวียกพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาของแล้วก็ไปซื้อผลไม้นำออกแล้ว มันเปื่อยอยู่แต่ว่ามัน มันติดซ้ำหลายมันก็ไหลหม่องไหลห้อยเนาะ ขนาดอาบน้ำแล้วใหม่ๆด้วยนี่ โอ้ยมันเจ็บมันเสียดเข้าไปอยู่ในอันคอเอ็น คอบ่เซาเฮ็ดเนาะ ข่อยเซาเฮ็ดข่อยก็สิเซาเจ็บอยู่ ก็อดบ่ได้ ช่วงนี้ก็ช่วง <laughs> ขยันนะแม่นดอกเขาให้ออกไปออกกำลังกายนู่นนี่นั่นแม่น้อยก็บ่ได้ออกนอกบ้านแม่น้อยก็ใส่วิธีทำความสะอาดบ้านเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เนาะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่เฮาอยู่สองคน ให้มุมมองในบ้านมันเปลี่ยนบรรยากาศมันก็สิเปลี่ยนนะคะสิบ่จำเจ อันใดเก่าเฮาก็รื้อออกซื้อใหม่ ช่วงนี้ช่วงขึ้นกำไรชีวิตค่ะ ช่วงใช้ความสุขของชีวิตนะคะความสุขหรือบ่สุขพี่น้องเบิ่งเอาโลดช่วงนี้ กินดีนอนแซ่บ ซื้อกระจายจ้ะ เอาขึ้นนานมาแต่เธอคืออาบน้ำแล้วแต่ก่อนข่อยพุ่น ทดลองเปิดประตูติ เอ้ย เดี๋ยวอันนี้ไว้ข้างหลังเมื่อใดไปไกลขยะก่อน ไก่ second hand ก่อนมันสิมีขยะที่เฮา เอาให้มือสองเนาะ เดี๋ยวจะไปทำผมกับทำเล็บแต่ว่าเลี้ยงผมให้มันยาวกว่านี้หน่อยพอดีร้านค้าประจำแม่น้อยเขาเปิดให้เล็บนำนะคะเขามีโปรโมชั่นให้ก็ได้ว่าเออเดี๋ยวรอให้ผมฉันยาวอีกจัก กว่านี้อีกจักหน่อยก่อน มันพอนะแม่น้อยสิเลี้ยงบ๊อบค่ะสิไปตัดข้างหลังขึ้นให้มันเป็นทุยๆเนาะ รออีกสักหน่อย ส่วนเล็บก็ยังโอเคอยู่ พอกระตัดให้มันสั่นขึ้นมาสั่นขึ้นมาเอา เธอมาฉันให้เวทอันฉันให้โปรโมชั่นเธอพิเศษเลยทั้งตัดผมทั้งเฮ็ดเล็บมือเล็บเท้าซะ เออโอ้ยดอก แต่ว่าผมจะมันยังมันพอตัดมันพอแบบกึ่งกึ่งกลางกลางๆเนาะ นี่ นี่ก็สิตัดปืดขึ้นนี่อ่ะมันยาวกว่านี้จักน้อยนึง ยาวลงกว่านี้จักน้อยนึงกัน ไปตัดให้มันได้ทรงพอดีบ่ต้องพอกระเทิน เอ้ย แม่ปูนไปตัดก่อนแล้ว อันไรคนมา แม่ปูผมขาวก็ไม่น้อยแม่ปูนเป็นคือกันกับน้ำติดโควิดแล้วก็ผมงอกมาเลย แต่ของแม่ปูเสียหลายกว่าแม่น้อยเนาะ ได้แล้วของใช้ในบ้านนะคะเป็นพวกใส่ในครัวผ้าปูโต๊ะ แนวล้างถ้วยล้างจานแล้วก็โต๊ะห้อง ซักผ้าแม่น้อยเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน อินจะสแตงแล้วก็ฟิล์มมาไม่ยืนเต็มหน้าจอกันเลยเนาะ ซื้อมาแล้วก็สิใส่ตัวละ เสร็จก่อน โอ้ยมันมีผ้าเสร็จ ใส่ทำความสะอาดมือเศร้าเมิดแล้ว มันก็จะได้แกะของใหม่สิจ้า ก็ผมใช้หมดแล้วเนาะ ซื้อมาใช้นี่แหละ เปลี่ยนจากผ้าอัน ผ้าแบบเคยใส่ เปลี่ยนมาเป็นใส่เป็นผ้าขนหนู เปลี่ยน ใช้ใหม่สั่งมานี่หนึ่งแพ็คนะคะ คอยเป็นคนที่ ใส่ผ้ากระดาษทิชชู่เปลืองง่ามกินเขา คอยก็เลยสั่งผ้าเช็ดมือมาไว้เองโดยส่วนตัว ใช้แล้วซักได้ไม่เปลือง ก็ค่อยสีขวกขวกขวกนะ เออกำลังพอดีบ่ใหญ่บ่หนา บ่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไปไม่เกะกะ อันนี้ซักได้ค่ะ เออ เสร็จแล้วนึง มีสองผืน สั่งมาสองผืน ผืนหนึ่งจะไปปูโต๊ะให้เพิ่น เดี๋ยวเขาเอาไปปูโต๊ะให้เพิ่น เอาเก็บทิ้ง ขยะก่อน อันนี้นะแม่หน่อยสั่งมาห้องแท่นห้องของซักผ้า แท่นตัวนั้นตัวนั้นมันน้อยโพดแต่นั้นไม่ได้ก็เก็บไว้ตะปูพักนะคะ ซื้อมาที่แรกเขากะขนาดบ่ได้เลย ที่หลังมาเขาได้ขนาด มันก็สิโอเค ก็ต้องใส่อหย่างมาห้องให้มันเกะกะอีก ใช่หรอกเขาต้องไปสถานที่มันพี่น้อง มันมีคนดอข้ออยากหูน้ำหนา ก็เลยหนี หนีบ่ให้คนหูน้ำสิอ่านหนังสือพิมพ์ก็บ่อยากอ่านเด้อยากหู อยากหูน้ำข่อยข่อยก็เลยดัดเส้น ก็เลยเอาย่างหนี อันเก่ามันน้อยเนาะมันหนาแคบถ้าก็ซื้ออันใหม่มานี่ละจ้า เพราะฉันชอบซักผ้าบนบ้าน ฉันก็จะยกอันนี้หนีก่อน เพราะพื้นที่มันไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวกันนะเธอ เทเลเซมเปิลกันนะ มันจะได้ไหม นี่ไง มันใหญ่ไป ใหญ่บ่ใช่ปัญหาเดี๋ยว ขอเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง ไง มันก็คู่ควรและเหมาะสม น้ำมันก็สิบ่ได้ออกไปทางอื่นค่ะ เราต้องหักมุมนี้ขึ้น นี่ไง เฮ้ยเมื่อย เดี๋ยวมันใส่ไปใส่มามันก็จะอยู่โตค่ะตอนนี้ของมันยังมีห้อยพับอยู่ นะจ๊ะ เพราะแม่น้อยชอบซักผ้า กับมือ นี่ น้ำจะบ่ได้ไปทางอื่นตัวนี้มันเป็นกันน้ำพร้อมนะคะ พวกกันน้ำออกพร้อม มันเป็นแบบเคลือบ เฮ้ยคือเมีย ส่วนอันนี้ขอกระสิพับไว้พี่น้อง พับเลยจ้ะ พับเก็บแล้ว พริกก็ตากไปไม่สวยช่างมันแต่เราได้กินพริกแห้ง ที่มันเผ็ดจริง สีบ่งามก็สร้างว่าแต่มันเผ็ดแซ่บ ยังบ่เด็ดขวนมันค่ะ เฮ้ยหอบ มึงจะหอบไปถึงไหนเดี๋ยวมันก็ลงตัวนะจ๊ะ ไป ก็ว่าสิปูโต๊ะตรงนี้ให้เราแล้วสิย่อมบ่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ คุณแม่ ของใหม่กับสิมือหน้ามือหลังนะ นี่ใช้ให้มันเก่ากว่านี้ก่อน มันมีอีกสองอันค่ะเพราะไม่น้อยซื้อมาสี่นะคะ อีกสองอันอยู่ในนี้ยังไม่ได้ใส่ อันนี้เพิ่นบ่ปูบ่ปูไม่ได้สิเก็บไว้ค่ะ ใส่เปลี่ยนกับตัวนี้นะคะ เพิ่นมาเวลาเพิ่นหาหยังบ่เห็นมันลายเพิ่นว่า เออโอเค มันลายฉันหาอะไรไม่เจอ โอเค ไปก็สิเก็บไว้แต่เป็นตัวสำรองนะคะ ตัวนี้เก่าหรือว่าตัวนี้ซัก ตัวนี้ก็สิเอามาเปลี่ยน เขาซื้อมาเขาต้องซื้อเทื่อเดียวมันครบให้มันคุ้มกับค่าส่งค่ะ แต่ถ้าเราซื้อตามอัน ตามจำนวนมันเขาก็บ่ได้เสียค่าส่งอะนะ โอ๊ยไม่ได้หาน้ำก็มันไม่แห้ง หนู แม่แกจะขาดไม่ฮ้อนแห้ง นี่เอาไว้ถ้าใส่เซ็ต พอนะ น้ำเซ็ตนะเซ็ตนี่นี่ยังสีมันซับน้ำดีกว่าตัวตัวที่ไม่ได้เคยใส่เป็นกำมะหยี่นะ แล้วตัวนี้มันซักได้ดีตัวนั้นใส่ไปในจังน้อยมันซักบ่ได้ มันต้องทิ้งเลยแล้วก็ลองเบิ่งเพราะว่าราคาบ่ต่างกัน ราคาไม่ต่างกันนะ ฮ้อน ซื้อแนวล้างถ้วย เปลี่ยนใหม่สกอตไบแบบนั้น เบิดมือเช้านี่ไปทำความสะอาดบ้าน ล้างห้องนงห้องน้ำล้างห้องครัว ไปซื้อตัวนี้มา ทีนี้เราก็ใช้แบบนี้ มันจะเป็นฟองน้ำข้างในและเป็นตัวขัดข้างนอก ลองใช้ดู วางไว้ตรงนี้หนึ่ง แล้วก็เก็บใส่ถุง เอาไปเก็บเข้าตรงตู้เก็บทั้งเก็บพวกถุงนะคะ ซื้อมัดนี่สองร้อยสามสิบเอ็ดโคนค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือ ตัวยางที่เขาเอามาใส่ตรงขอบระหว่าง สิ่งกับเตานะคะ มันเป็นร่องเนาะตอนนี้แม่น้อยติดอลูมิเนียมเนาะติดอลูมิเนียมไปยังใช้ได้อยู่แล้วก็อลูมิเนียมยังสามารถติดฝาผนังหรือของเก่าออกติดฝาผนังใหม่ได้อีกรอบนึงแล้วก็ติดขอบเตาได้อีกรอบนึง แต่ตัวนี้ซื้อมากันถ้าอลูมิเนียมมันขาดออกหมดแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ต่อ ของโบกีบาทอันนี้ไม่ได้ซื้อมา ชิ้นละสิบเก้าโคนค่ะ ของใส่ในบ้านมันต้องมีของใส่ทุกวันมันพังทุกวันทุกวัน มันใช้ทุกวันมันพังทุกวัน ส่วนอันนี้นะคุณนายก็จะเอาวางไว้ข้างคุณนายนี่แหละ อีคุณนายใส่กระดาษเปลือง นี่ <laughs> ผ่าเช็ดมือมึงเลย มึงบ่ต้องสรรหากระดาษทิชชู่บ่อย โอ้ไม่ใช่โหลหนึ่งนะนี่ มันน่าจะ มึงว่าเขาจะนับสีชมพูก่อนหนึ่งสองสาม สี่ สามสิบผืนค่ะ สามสิบผืนเจ็ดสิบแปดโคน ถือ อันละสองโคนกลัวใครก็ คอยสิมาดึงกระดาษตืดตืดแล้วก็ไปซื้อมาคอยเป็นคนที่ดึงกระดาษเช็ดมือนะคอยใส่เปลืองพี่น้อง บ่สังเกตบอกคอยให้ผาซุ่มนี่ไว้ น้ำมุมเมื่อสมองสุวรรณเห็นบ่ของพ่อใหญ่สามอันสี่อัน โอ้ย แต่ห่อนหลายพี่น้องเอ้ย ความสวยงามในบ้านมันก็จะบันเจิดอันนี้ก็เก็บสำรองสีฟ้าตัวนี้เป็นสีนี่ ใช้ให้เบื่อแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ของมันไม่แพงของใช้ในบ้านของพวกนี้ควรมีสำรองนะคะไม่ใช่ว่าล่อให้มันพังให้มันนั่นแล้วจะไปซื้อบ่แม่นเด้ แม่เขาจำเป็นต้องใส่ว่างี้ นี่ เวลาเราอยากได้แล้วเราก็หยิบแล้วจัดเป็นระเบียบด้วยนะไม่ใช่ซื้อมาแล้วเอามาโยนหน้าโยนหลังไม่นะไม่นะไม่ใช่นะ ส่วนตัวนี้ เราก็จะเก็บไว้ค่ะ พักเราจะไปไปแน่ ถังดำล้างบ้าน ตัวนี้เอาไว้แต่เปลี่ยนนี่ สั้นขยะข้างในค่ะ อันเก่ามันยังใส่ได้อยู่มันเปื้อนมากๆเขาก็โยนตัวนั้นทิ้งเอาตัวนี้มาตัด สำรองนะคะตัวนี้มันกับสีมัน สีมันอยากเสาแล้วเขาใส่มันอยากเสาแล้ว เขาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนในมุมในบ้านให้มันดูดีให้มันสวยงามเนาะ มันก็โอเคแล้วเนาะสวยแล้วเนาะเขาทีเขาทางผ่าเซ็ตมือคุณนายผ่าเซ็ตโต๊ะ เมีย สิคอยสิเอามาใส่นี่เพิ่นว่ามันได้ตา <laughs> มันเป็นลายดอกไม้ฉันว่าเอาได้บ่ว่าฉันหาของบ่เห็นอุ้ยมันผู้เฒ่าโบราณ ค่ะบ่เอาก็บ่เป็นหยังค่ะ ตามนั่นล่ะค่ะคุณพี่ <laughs> เก็บของก่อนไปพักผ่อนก่อนพี่น้องนี่แหละความสุขตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้ดิ้นรนสรรหาอะไรเลยดูแลสุขภาพ วุ่นวายเรื่องกิน เรื่องซื้อเรื่องใช้เรื่อง ความสุขในบ้านแค่นั้นแหละค่ะ